สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันที่ร้านแพนเค้กการ์ตูนนะครับ ซึ่งผมก็สั่งเป็นรูปปักและก็โดเรมอนนะครับ ซึ่งก็มีหลายรูปให้สั่งนะครับแต่ผมสั่งเป็น2อย่างนี้วันนี้นะครับแม่ค้าก็วาดรูปกันไปแล้วนะครับ วาดอย่างชำนาญมากเลยนะครับ ดูออกเลยว่าเป็นรูปปักและก็รูปโดเรมอนนะครับ นี่แม่ค้าก็ราดแป้งทับลงไปนะครับ จากที่วาดกรอบเสร็จแล้วนะครับ ทั้งรูปปักและก็โดเรมอนนี่ก็เทแป้งลงไปนะครับ จากนั้นก็รอนะครับรอให้มันสุกนะครับ ซึ่งกลิ่นหอมมากเลยนะครับ ถ้าเราไปอยู่หน้าร้านเนี่ย นี่ก็พลิกด้านกลับด้านนะครับก็มีลูกค้ามาสั่งเพิ่มสั่งเป็นรูปคิตตี้นะครับแม้ว่าดูออกเลยเป็นรูปคิตตี้นะครับแม่ค้าวาดสวยมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็ทาเนยนะครับ ซึ่งผมก็สั่งแบบธรรมดานะครับ วันนี้มันจะมีแบบใส่นมข้นหวานแต่งหน้านะครับ แต่ผมสั่งแบบธรรมดานะครับ ก็ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ใส่นมข้นหวานนะครับ นี่แม่ค้าก็ใส่ถุงเสร็จแล้วนะครับ